กดแล้วนะจ๊ะ
อืม มาเลยเอ้ย
แล้วตะกี้กูไปเกิดที่ไหนอะ
Are you ready?
ในเกมกัน
Press again. อ๋อ อ๋อเนี่ยมาแล้ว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 
บุก เอาจะให้สองตัวนี้นำหน้าไปนะบุก
โอ้ Potato Man Present
is on เนี่ย โฮ is on
ใจเต้นรัว
อืม Poison คุก
โฮ is
กูให้มึงนำเลยดิเพราะกูเคยเล่นละ
เคยเล่นก็นำดิไอ้เหี้ยเคยเล่นก็นำดิ
ไอคนเคยเล่นเอ้ยคนเคยเล่นก็ทำ เฮ้ยเอ
เล่นก็นำไอ้เหี้ย
้ย
อะไรวะ
อ่าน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 ไปกัน
เอ้ ย อ
Small thing bring
ืม
consider
โอ้กำเนิดใหม่
considerable excitement to small village
เฮ้ย เชี่ยตีกันก็ได้พ่อไหมเหี้ย
เฮ้ยอ๋อนี่ไงมันบอกว่า คน Easter egg มี Easter egg ในเกมนี้ด้วยเหรอ ค้นหาเช็ค อะไร swamp แล้วก็หา
กูออกไป
เชฟเชฟ
เบส basement Easter egg อะ
เชฟ มึงตั้งชื่อคลิปว่า อ่าประจนภัยกับเหล่าคีเปอร์
จ้ะจ้ะ
ไอ
เอ้ย
ไอเจเจไอเชฟไปพูดแล้วนะเจ
เดี๋ยวก่อนกูปรับเสียงก่อน
มึง มึงจะย่อทำเหี้ยอะไรล่ะ
กูงงปุ่มอยู่นี่ชิปเป็นย่อไอ้เหี้ย
มึงก็เปลี่ยนดิ
คุณโหดวิ่งเลย
มันก็ปรับปุ่มสิ
โอเค
ปรับปุ่มปรับปุ่ม
นั่นเราไปทางไหนวะนอกจากเราไป
เฮ้ย เฮ้ยมีทางแยกว่ะ
เอา เอาบอบอเอาเอาเอาทำหน้าที่เป็นกล้องเอาต้องไปอันนี้เอาห้ามบอกมัน
ชิป
อืมกูไปขวาก่อนกูไปขวาก่อน
ไม่ใช่แบบ ตามตามตาม
มึงรอมึงรอมึงรอไอเจก่อนมึงรอไอเจให้มันปรับเสร็จก่อน
ร้อยเจไง
มาไปทางขวาดีก่อน ตามมา อืม ทางลึกลับซับซ้อน จำสแกร์สิ <laughs> จำสแกร์สิ
ไอเจ ไอเจไปดิ
เฮ้ยมีกล่องมีกล่อง
บุกบุกบุกให้ไอเจไป
เฮ้ยมีรองมีรองเท้า emerald ด้วยเวยอืม
เก็บเก็บเอ็มรอด้วยมันเอาไว้แลกของเนี่ย
แล้ว
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
อ๋อแลกของเหรอ
เออ
เก็บเก็บเอมเมอรัลให้หมดเลย
เอ
ใส่
แล้วที่กูกูถืออยู่ในมือนี่ไว้ทำอะไรได้อะ
นี่เดี๋ยวกูมาละกู
ใคร ใครเจอของกินก็เอามาให้กูด้วย
เฮ้ย มีศพ มีมีบีทรูทซุปตรงนี้เอาไป มีศพ
ปุก
หัวใครอะ
ปุก
มีศพ
ของพ่อมึงหรือเปล่า
ปุก
เฮ้ยมีมี
ปุก
ฮะ
กูใจมันก็ตรงหน้า ตรงหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้กูจำได้อยู่
โอ
มีเอ็มตีเอ็ม้ตี อย่าตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้
นี่ไง แล้วไงต่อวะ
แล้วมันโดนขัง
อ๋อ
โอ้มันเสียบมันเสียบมันเสียบ
เสียบใครอะ
มันให้หาอะไร
นี่ไงสวิตช์
อ๋อมีกับดักอ๋อมีกับดัก
เฮ้ยมันมีมันมีเสียงกลืดกราดกลืดกราดด้วยคืออะไรกัน
เนี่ยมันมีเส้นตรงนี้เส้น
เฮ้ยทำไมตรงข้ามนี่มีอ๋อไอ้ตรงข้ามนี่เป็น command command block ด้วยวะ ตรงนี้ไม่มีอะไร
ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ
ไปหมดแล้ว
ปาปากลับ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 พวกมึง
ตรงนี้หมดแล้ว
อืมประจนภัย การประจนภัยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ใครเป็นคนเลือก horror วะ
เออกูวิ่งมาได้ไงกูวิ่งมาได้ไง
กูวิ่งได้
ไอ้
อืม
ตอนนี้อาหารกระแบงให้กูด้วยนะ
ทางทางนู้น
มา ตามพี่มาไอ้น้อง
เจไปสัตว์
ไม่รู้ เสียงไม่กูถึงนี้เยอะ
เอ้ยมีบ้านด้วยมีบ้านด้วย missing หายเหรอ คิดว่าคนหายมึงเท่มากวะเฮ้ยมีมีเนื้อมีบีทรูทไม่ใช่บีทรูท
มีคนหาย
เอาเนื้อมาให้กูหน่อย
รู้อะไรอะ
มีเนื้อ มา
ชุดเกราะ
เก็บเก็บเก็บ มีกระดูก
มีดาบไหม
เอ้ยเก็บเนื้อไว้ดีกว่ามันมีที่เผาอยู่
มา
มันจะมันจะเนื้อ
กูแจกกระดูกให้คนละอันไป
เอาเอาเอากระดูกให้กู
ปึ๊บนี่กระดูก
ก็กระดูกก็แลกของได้
นี่กูไม่ใส่ของอะไรทั้งนั้น ไป
โอ้โหตายตายของตาย
อ๋อไอ้ฟ้านี่ก็ผ่าจัง
ตายของมาตกตายของมาตก
อ๋อเหรองั้นก็เอาของให้กู
แต่เอาโอเค <laughs>
ขอบคุณครับเฉพาะหนังสือก็ยังดี
อืม มา
อ้าวพ่อ
กูจะเอานี้ฟาดหัวมึง
ทุกคนตามมา
มึงโดนมัด
ตามมา
มึงโดนจับ
และและและเฮียนี่อะไรเนี่ย <laughs> อื
โดนจับ
ม
โดนจับโดน
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ว่ามันมีแค่หัว
ไอ้ตรงนี้มีบ้านไง
เฮ้ยมันมันมีทางแยกอะแล้วมันมีทางแยกอะ
ตรงนี้มีบ้าน
บ้า
ตายหรือเปล่าวะ
พวกมันต้องเข้าทางพุ่นเว้ยพวกมันต้องเข้าทางพุ่น
ไป อืม นี่ไงนี่ไง
โอ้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 ขี้โกงเหรอ เฮ้ยไม่ได้ขี้โกงขี้ขี้โกงไม่ได้
มันไปได้ไง
ไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ขี้โกงไม่ได้
มันไปไม่ได้
โอ้
ผมทำเกมมาดี
มันมีมันมีบล็อกอยู่
บอกมหัศจรรย์
อย่าบังคับเดินอย่าบังคับให้กูเดินไปตรงนู้นตรงนี้ได้ไหมไม่ชอบครับ
ก็เดินตามมาสิ
ถ้ามึงจะไปไหนอ่ะมันเป็นมันมีทาง
แล้วมึงไปไหนอ่ะ มึง
กูอยากออกไปแล้ว
มึงเป็นคนเดินเองไอ้เจ อืมจำสแกร์สิ เฮ้ย
เหี้ยเลย แล้วแบบตอนนั้นสเกลแม่งหน้าจอแม่งซูมเข้าไปด้วยอ่ะซูมแบบพ่อ
เออมันซูมด้วยอ่ะ อืม
คิดว่ามึงเล่นมากเหรอไอ้เหี้ย
เก่งมากว่ะ
มึงเก่ง
แต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยกู
โอ้
เออตรงนี้ตรงตรงนี้เลยเหี้ย
มีกิโยตินด้วยกิโยติน
ดีใจใช่ไหม ไอ้ตรงนี้มีเนื้อซอมบี้ กระดูกกระดูกกระดูกเนื้อซอมบี้
ว้ายน้ำเน่า
จำสเกล
เชฟ เชฟ
ฮะ
เชฟมันหลบตรงนี้เลยเชฟ
หลบเหรอ อืม
มีที่หลบแสดงว่าอะไรเอ่ย
อ๋อต้องมีผี <laughs> กูจะเอากระดูกฟาดมัน ไหนแล้วมันให้ทำอะไรต่อ
ก็หาทางเดินต่อไปดิ
ไม่ จริงเหรอ
หาเดินต่อไปโอเคได้มา โอ้มึง
มึงอย่าป๊อตเอเฮียเจ
มึงโดนเสียบโดนเสียบใจมึงดูกูเป็นตัวอย่าง เอาพวกมึงตามมาตามมา
เสียบอะไรเย
ไอ้ยุงแม่งกัดรักแร้กู
ยุ่งกับ
เฮ้ยมึงดูเวลาเวลาเดินเดินนะมึงดูแบบข้างบนด้วยนะเว้ย
แต่เหี้ย
มีฐานมีฐานมีฐานสามก้อน
เข้ามองเข้าบ้านอะไรมึงดูรอบๆอะ มีทางไป
ฐานหกก้อน
ไอ้อ้อมมันมีทางไป
คือของทุกอย่างมันจะเก็บไปหมดเลยอะ
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ไปเลย
เก็บหมด
อืม
มาลงมาข้างล่าง อืม ว้ายหมู่บ้านที่อะไรเนี่ย
มันทางไปแค่นี้เหรอมันมีอีกทางไหม
มีเยอะมีเยอะ
อีทางเจมึงลงไปก่อนลงไปก่อน
มีซ้ายขวา
ซ้ายขวาดี ซ้ายหรือขวา
โอ้มันตีเพื่อนไม่ได้เลยนะ
ตีได้กูตีไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปทางซ้ายก่อนกูไปทางซ้าย มีตู้
เองกูตามไป
อืม เฮ้ยเลิกขนาดไหนกันเชียววะฮะไอ้เกมนี้อืม เฮ้ยมีดาบมีดาบแสดงว่าต้องมีผี อืมกูมีดาบ อืมแล้วใครแล้วใครไปนำกูไปวะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา กันทำ
ที่ตรงนี้มีเฮ้ย
ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊ก
อะไรอะไร
คุณ คุณพบ Easter egg คุณพบ Easter egg
เหรอ
Finish the map
อ๋อนี่ บ้านบ้านของไอ้เช็คอะ
to play อ๋อต้องต้องชนะ map นี้ก่อนถึงจะมาเล่นอีเตอร์เอก
เหรอ อืม
นี่คือตรงนี้คือเคยมานี่ผมเคยมา
เหรอ ไม่
นี่ไง
เพราะกู
เคยมา
เช็คสวอม
เฮ้ย กูเห็นอะไรอ่ะ
อะไร
แดงๆตรงนั้นอะไรวะ
อ๋อให้เดาว่าเป็นลาวามากลับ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  เอ้ยฟ้าผ่าจังเลย
สมมติถ้ามันไม่ใช่เราอะ ที่ทางแคบหาพ่อ
ลดเสียง ลดเสียง
มึงก็บอกเขาก็บอกอยู่ว่าเขาให้ปรับเสียงแปดสิบกว่าใช่
<laughs> ไม่คือกูใส่ sound card มันดังแบบมันดังชิบหายไปปวกเลยเว้ย
โอ้ ก็ก็ก็ห้าสิบไง
ไม่คือถ้าห้าสิบอะกูจะไม่ได้ยินเสียงพวกมึงคุยกันเลยเว้ยกูจะได้ยินแต่เสียงเดินกูได้ยินแต่เสียงเดินแบบแซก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 อะ
ก็ก็ดีแล้วไง ก็ดี เอาก็งั้นไงลดระทึกไง
มันดังมากเลยเว้ยมันดังมากเลยเว้ย
ลดระทึกไง
ช่างหัวช่างหัวมาเถียงกันเดินต่อไป อืมมีกล่องแสดงว่าต้องมีของอืม
เฮียอะไรเนี่ย
เก็บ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 เรียบร้อย
ตรงนี้ไปทางไหน
ตู้
นี่ทางนี้
ไอ้บุ๊กมึงพูดอะไรวะ
นั่นคือ
อ๋อกูก็ปรับไอ้ weather นี่ได้นี่ว่าอ๋อ โง่ชิบหายกู
ตัวซีปุ่มนี้มันมีความมีมีให้กดไหมเชฟ
C มีมีให้กด
ซีไม่ทำอะไร
ก็มึงต้องอ่านอ่ะแล้วมันให้กูไปทางไหนนี่ทำไมมันตันอยู่แค่นี้นี่
นั่นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
อ้าวเราหลงทางเหรอวะเชฟ
ทางนี้เหรอเอาไม่ใช่ เฮ้ยเหี้ยตกใจบุ๊ก
ด้วย ตาม
อ๋อเอาทำไม
มันจะมีทางลับอยู่เว้ย
มันทะลุ มีกล่อง ทางลับ
เฮ้ยตอนนั้นตอนนั้นกูผ่านไงวะเฮียกูลืมแล้ว
ลึกลับซับซ้อน
มันมันมีทางลับอยู่พวก ก็จะบอกพี่ เชฟตอนนี้
จะหาจะ
มันต้องหาอะไรมารู้มาตรงเนี้ยตรงหัวฟักทองเนี่ยมันจะเปิดประตู
ไหนแล้วหัวฟักทอง
กุญแจเว้ย
เอาแล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเอาไอเจ อ๋อนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้ว อืม ไหนมันให้ทำอะไรนะ
นี่มันต้องหาอะไรมาเปิดหัวฟักทองมันมันเขียนตรง
ได้ออฟอ่ะ
มันเขียนตรงหน้าหลักอยู่อะว่ามันให้ ให้หาอะไรมาเปิดตรงหัวฟักทองอ่ะ
เฮ้ยมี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 กุญแจมีกุญแจนี่ไง
ไม่ได้อ่าน เออ
โอ้
เอาได้ออฟอ่ะ
เดินตรงไป ไอออฟ
เอาไปดู
เนี่ยมาละ เดินตรงมาเลยครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวมัน
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย cutscene เหรอ เฮ้ย don't make any noise
ห้ามทำเสียงดัง
ไอ้เหี้ยกูยังชอบ
อืม
ซูมหาพ่อมึง
เฮ้ยย่อย่อทุกคนย่อทุกคนย่อ
ทำไมอ่ะทำไมถึงย่อ
เขาบอกเขาเขาบอกว่าอย่าทำเสียง <laughs> อืม
ไม่เสียงเหี้ยเลย มึงซูมหาพ่อมึงบ่อยอ่ะ
เฮ้ยมันหายไป ให้ตัว <laughs> ลั่นวิ่ง
รัน
ว้า ไปแล้ว
ตื่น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 
เออ
รัน
โอเคโอเคโอเค
มันอยู่ไหนวะ
โอเคถ้าจับได้จะทำสเกลกูใช่ไหม
ว้าย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เอ้าโดนขังเหรอ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เจอคอยแน่
กู ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้เจไม่ไม่จริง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  กูตายกูตายกูตาย ว้าย
กูยังชอบจริง
แล้วที่โดนจับแล้ว
ยังไงต่อ
ทำไมอยู่ดีบอกให้กูวิ่งเนี่ยวิ่งมาเจอกับดัก
เอา loading good luck
จำไว้จำจำรูปนี้ไว้จำรูปนี้ไว้
ไม่จำไม่มองไม่มอง
อุ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ย
เอามาละ เฮ้ยทำไมมันขวานฟ้าหน้าดำ
นี่ ทำไมมึงมีแต่หัววะ
ขวานฟ้าหน้าคิปเปอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไม
รอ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 จำรูปนี้ไว้จำจำรูป
จำได้ไหนมีแต่มีแต่อันยมูนี่
ไม่จำ
อาราปาเจพวกนี้
เธอจำไว้นะ
<laughs> กูจำอะไรเลย
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ย
chapter สอง The House
อ๋อ The House เอาแสดงว่ามันก็เล่นแค่แป๊บเดียวนี่หว่าใช่ไหมล่ะ
อืม
สิ่งเหี้ยแล้ว
มันมันมีห้า chapter
อืม
แม่ใจเอาอย่าแป๊บเดียว
มึงได้ยินเสียง
แป๊บเดียว ลงไปเลยมีประตู